กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Soul Land Reincarnates จากทางค่าย x seven Game เกมมือถือ RPG ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน เปิดใหม่นะครับ มีส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทุกแพ็คเติมเงิน แจกโค้ดทุกวัน โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็จะเจอรายละเอียดของตัวเกมนะครับ ใน x seven Game จะเป็นภาษาไทยนะครับผม ก็จะเป็นเวอร์ชั่นฟรี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ปิดตรงนี้เนาะ แล้วก็จะแจกโค้ดไอเทม สอง โค้ดนะครับตรงนี้ แล้วก็ หนึ่ง คูปอง หนึ่ง คูปองก็คือส่วนลดแพ็คเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับผมตรงนี้เลยเห็นไหมครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่มเกมนะครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมเข้าแชทกลุ่มด้วยนะครับ จากนั้นครับผมให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดเข้าเกมได้เลยครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นและ gameplay กันเลยสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ให้ทุกคนติ๊กมาที่ quest หลักตรงนี้นะครับ quest หลักนะครับผมจะขึ้นอักษรสีแดงแบบนี้นะ ถ้า quest รองจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ ให้เรากด quest หลักไปเรื่อยๆนะครับผมคล้ายๆเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ มันจะเดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะครับอ่าพอเราถึง quest ที่มันจะต่อสู้แล้วนะครับผมมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะ ให้เรามาจัดทีมตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะทุกคน ตัวละครเกมนี้ก็จะมีสายแท้ง สายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท และก็สาย support นะครับ อ่าเราสามารถจัดทีมได้สูงสุด ห้า ตัวละครนะ เราสามารถย้ายตำแหน่งของตัวละครได้นะครับผมตามวงกลมตรงนี้เลยเห็นไหมครับ วงกลมตรงนี้เนาะ เราสามารถลากตัวละครไปยืนได้เลยนะครับ ผมจะจัดแบบนี้นะ ตัวแทงก็อยู่ข้างหน้านะครับ สายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวทก็จะอยู่แถวกลางหรือว่าแถวหลังก็ได้นะ อันนี้ก็ แล้วแต่จะจัดทีมเลยแล้วกันนะครับผม จัดทีมเสร็จกดย้อนกลับออกมาครับ แล้วก็กดที่ Enter Battle ตรงนี้ครับ เกมนี้นะครับผมจะมีระบบ auto ให้เรานะครับผมจะเป็นรูปดาบไขว้กันแบบนี้นะกดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการปรับมุมกล้องเลยนะทุกคนตรงนี้ เห็นไหมครับ ใครชอบมุมกล้องแบบไหนก็ลองปรับดูนะ มาแล้วครับผมก็เจอกับบอสมานะ อันนี้ก็จะเป็นเลือด ของบอสนะครับผมหรือว่า monster นะครับ ปล่อยสบายๆครับผมมีระบบ auto นะ ไม่ต้องกดอะไรยุ่งยากครับผม เรียบร้อยนะครับ พอเราชนะนะครับผมก็จะได้รับนะครับ วงแหวนของ monster นะครับ เอาไว้ใส่ให้กับตัวละครของเราเนาะมันก็จะปลดล็อก skill นะครับ แล้วก็จะได้รับ ขวด เอ็กซ์ พี นะครับผม เกมนี้เนี่ยผมจะมีระบบ Idle ด้วยนะครับ ตรงนี้นะเห็นไหมรูปคนนั่งสมาธิตรงนี้นะครับ ระบบ Idle เกมนี้ผมจะสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่า สอง วันนะทุกคนสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะ ในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราอัพเลเวลไวขึ้น แล้วก็ จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆนะครับ เอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราได้เยอะมากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับผม Quick Battle ตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับผมเราจะได้รับบอทฟรีนะครับ จะใช้เพชรในการซื้อนะ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ รับได้เลยนะ หนึ่ง วันสามารถรับได้ประมาณ สิบสาม ครั้งต่อ หนึ่ง วัน ระบบตัวละคร ตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า สายนะครับทุกคน ก็จะมีสายโจมตีกายภาพ ดี พี เอส สายแท้ง สาย support สายโจมตีเวท แล้วก็อันสุดท้ายครับผม Area Attack อันนี้จะเป็นสายพิเศษนะครับ จะหายากหน่อยนะครับผมสำหรับตัวละครของสายนี้นะ สำหรับ ระบบอัปเกรดตัวละครนะครับ เราสามารถอัพเลเวลตัวละครได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ขวดอัพเลเวลตัวละครเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผม หาได้จากการทำ quest การผ่านด่าน การลง dungeon นะครับ เกมนี้ครับผม เราสามารถเปลี่ยนตัวละครหลักได้นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะเปลี่ยนตัวละครหลักเป็นตัวไหนนะครับ อย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็น ตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็กดย้อนกลับมาไปดูเห็นไหมครับ ตัวละครหลักของเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวละครที่เราเลือกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนการใส่วิญญาณของ monster นะครับผมตรงนี้ อ่าผมขออนุญาตบอกก่อนนะครับผมว่าวิญญาณ monster ตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้วนะครับผม มันจะปลดล็อก skill ให้กับตัวละครของเรานะ อ่าแล้วก็ จะเพิ่มค่า status ต่างๆ ให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับ อ่าอย่างเช่นผมขออนุญาตใส่ให้กับ อ่าคนนี้แล้วกันนะครับ ใส่ สองร้อยยี่สิบ ปีแล้วกัน กดใส่เข้าไปครับผม นี่ครับ กด confirm ไป นะครับผมเห็นไหมมันจะบวกค่าพลังลบแล้วก็จะปลดล็อก skill เห็นไหมครับ อ่าในส่วนนี้ก็ลองใส่ดูดีๆนะครับ ว่าตัวละครตัวไหนตัวที่เราปั้นนะครับ อ่าแนะนำให้ใส่พวกวิญญาณของ monster นะครับผมเป็นอายุหลายร้อยปียิ่งดีนะครับ อ่าถ้าถามว่าพวกแหวน monster หรือว่าวิญญาณ monster พวกนี้นะครับผมหาได้จากไหนใช่ไหมครับ หาได้จากการทำ quest การลง dungeon นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีระบบ reset ตัวละครนะทุกคนตรงนี้เห็นไหมครับ กดติ๊กเข้าไปเลยนะ แล้วก็กด reset ได้เลยนะ นี่ครับมันก็จะถามนะครับผมว่าต้องการ reset ไหมก็กด confirm ได้เลยนะครับ นี่ครับผมตัวละครก็จะกลับมาที่ เลเวลเริ่มต้นของตัวละครแล้วนะครับ อากาชาปองครับผมเกมนี้นะครับ ถ้าเราสุ่มครบ สี่สิบเก้า ครั้งนะครับผมมันจะการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เลยนะครับ เราสามารถสุ่มได้จากตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะ มันจะใช้การ์ดในการสุ่ม เจ็ด การ์ดนะครับผม หรือว่า เจ็ด ใบนะ สุ่มได้เลยนะครับแอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับ สีส้มมาครับผม มาลุ้นดูครับว่าจะได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ ไหมนะ กดติ๊กไป ระดับ N ครับผม ระดับ R เอส อาร์ ระดับ N นี่ครับผม เอส เอส อาร์ มาครับผม หนึ่ง ตัวครับ นะถ้าเราได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะผมมันจะขึ้นชื่อให้เราตรงนี้นะ ตรงประกาศตรงนี้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม rate การออกตัวละครก็ไม่ได้แย่นะ เดี๋ยวผมลองสุ่มดูอีกหนึ่งครั้งแล้วกัน กดไปครับผม จะได้ เอส เอส อาร์ อีกไหมนะ ลองดูครับ ไม่มี เอส อาร์ เอส อาร์ อีกแล้ว นี่ครับผม เอส เอส อาร์ นะ เป็นไงครับ ไม่ได้แย่นะครับทุกคน นะครับ อันนี้ก็ลองมาสุ่มดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมประจำวันที่เราต้องทำนะครับ มาที่รูปดาบตรงนี้ครับ มาตรงนี้เลย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้เราหา วิญญาณ monster นะครับผมที่เราใส่จะปลดล็อก skill นั่นแหละครับ แล้วก็มันจะมีหลายกิจกรรมนะครับผมประจำวันให้เราทำนะ อันนี้ก็จะปลดล็อกตามที่เราเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นดูสักหนึ่งแมตช์แล้วกันนะ หาวิญญาณตัวนี้แล้วกัน นะครับ ปลดล็อกไหม กดไปเลยครับผม Start Battle ครับ อันนี้เราปล่อย auto ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกด skill เองนะ นี่ครับ เรียบร้อยครับผมแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับผมก็จะได้วิญญาณ monster มานะครับ ก็ตามอายุก็ตามนี้เลยนะ นี่ครับผม แล้วเราก็ เอาไปใส่ให้กับตัวละครของเราที่ยังไม่ได้ปลดล็อก skill นะครับ ตัวไหนที่ยังไม่ปลดล็อก skill ก็สามารถใส่ให้กับตัวละครนั้นได้นะครับทุกคน กดใส่ไปครับผม กด confirm นี่ครับ ก็จะเพิ่มพลังนะครับ แล้วก็จะปลดล็อก skill นะ ทาง x7game ครับผมแจก gift code ด้วยนะครับผม แล้วว่าโค้ด item ด้วยนะครับ สำหรับวิธีการเติมโค้ดก็กดมาที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้ครับ มาที่ Setting ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ Gift Code ตรงนี้นะ ให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยครับผม โค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผม ตรงนี้ครับ กดติ๊กเข้าไปครับผม โลโก้ x7game แล้วก็มาที่ กล่องของขวัญตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่รหัสของขวัญตรงนี้ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นโค้ดทาง x7game แจกนะครับ กดคลิกเพื่อรับตรงนี้ครับ แล้วก็กด ติ๊กเข้าไปครับผม มันจะคัดลอกให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ให้เรามาวางโค้ดตรงช่องนี้ได้เลย กดตกลงครับผม กด redeem ตรงนี้ครับผม เพื่อทำการกรอกโค้ดนะ จากนั้นให้เรามารับที่ซองจดหมายตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็กดรับทั้งหมดได้เลย นี่ครับผม แจกตั๋วกาชานะ แจกเยอะเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็แจก อ่า เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ถือว่าแจกเยอะนะครับทุกคน อ่า ยังไงก็อย่าลืมมากรอกโค้ดกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆ ตอนนี้นะครับผมตัวเกมก็ได้ทำการอัปเดตภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับการเปลี่ยนภาษาเกมทำยังไงใช่ไหมครับผม กดมาที่โลโก้ x7game ตรงนี้ครับ กดติ๊กเข้ามาครับผม ก็จะเจอฟังก์ชันการแปลตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไปครับ แล้วก็มาที่แพทการแปลเกมตรงนี้ครับ กดติ๊กเข้าไปเลย ภาษาเกมตรงนี้ครับผม ให้เรามาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นภาษาจีนนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับผม กดติ๊กเข้าไปเลย แล้วก็ มันจะถามนะครับผมว่าต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่ไหมนะครับ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับผม จากนั้นก็ตัวเกมก็จะทำการ ออกเข้าเกมใหม่ให้เรานะครับผมนะครับ จากนั้นก็ตัวเกมก็จะเป็นภาษาอังกฤษแบบของผมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะแปลนะครับผมอาจจะไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ส่วนมากก็จะเน้นแปลไปที่ quest นะครับผมให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ทาง x7game ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน Booster นะครับผม ฟังก์ชันนี้ก็จะช่วยให้เรา เล่นเกมเสถียรขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะช่วยในการหา วี พี เอ็น ของเกมนั้นนะครับ ให้เรา นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วตรงนี้ครับผม ใครที่ต้องการที่จะผ่านด่านไวๆนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันเร่งความเร็วตรงนี้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นคูณสิบไปเลยนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะ ให้เป็น สอง ขีดแบบนี้นะครับ ตัวเกมก็จะเร็วขึ้นนะ แล้วก็มีฟังก์ชันอีกมากมายครับผมให้เราใช้นะ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ลองไปใช้ดูนะ เกมนี้นะครับผมจะมีส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็จะแจกฟรีนะครับ สำหรับแพ็คเติมเงินสำหรับการแจกฟรีนะครับ อันนี้ผมรับดูแล้วนะผมมันรับได้แค่แพ็คตรงนี้นะครับ สองพัน หยวนตรงนี้นะ ถ้าเป็น ห้าพัน หยวนขึ้นไปนะผมเราจะเสียตังค์นะครับ อันนี้ก็ลองไปรับดูนะครับ อันนี้ผมรับตามจำนวนจำกัดของวันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินกันเลยนะครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินก็ให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมเงินได้เลยนะ ผมขออนุญาตเลือกเป็นแพ็ค หนึ่งพัน หยวนตรงนี้ครับ นี่ครับผมทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ off ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนลดการเติมเงินนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ จากนั้นก็ให้เรามาเปลี่ยนวิธีการชำระเงินตรงนี้ครับ สกุลเงินตรงนี้เลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับผม แล้วก็วิธีการชำระเงินก็มีหลายช่องทางนะ ผ่าน PayPal TrueMoney Wallet Bank Transfer ผ่านบัตร Visa ผมแนะนำให้เลือกเป็น True Money Wallet นะครับผมจะเติมสะดวกกว่านะ กดติ๊กเข้าไปครับ จากนั้นให้เราตรวจสอบดูนะครับผมว่ามันตรงตามที่เราเลือกไหมนะ จากนั้นก็กดชำระเงินได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตัวแอปมันจะเด้งไปที่แอปที่เราเลือกการชำระเงินนะครับสำหรับเกม Soul Land Reincarnates ก็มีประมาณนี้นะครับผมเล่นผ่านแอป x7game นะครับ แจกคูปองส่วนลดเติมเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแพ็คเติมเงินนะครับ แล้วก็แจกฟรีด้วยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม กดเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ